กว้างจริง
เดียวนึง ยายเสียไม่ไงเสียด้วยล่ะ
โอ้ยกลางถนนเลย
ฟังซ้ายฟังขวาไปนี่
ซ้ายมือ ตามเอ็ด หัวโดนตา
ไม่มีเวลา
มาวันไหนก็เขาจะยิงจากกัน
อยู่ยายอ่ะยายเสียไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ยายเสียไปแล้ว
อะ
ยายเป็นคนเห็นน่ะ
อ๋อ
ข้างนอกเห็นไหมว่าข้างในเลยจ้ะ ข้างโค้งเขาถามเขาเจ้า
ที่เขาทำตรงนี้ไงตรงที่
เดี๋ยวพี่กัดที่เก็บเขาอยู่ดิ
เห็นเห็นไหมไอ้ผู้ว่าอะไรบันเตียบันเจยออกออกข้อเรียกร้องให้ฝ่ายไทยทำ
ที่การแห่งกระดูกทับเส้นสมองประสาท
ผู้ใดผู้ใด
ตามตามไปอยู่ศูนย์น้ำเฮาเฮ็ดงานเนาะเนาะยายหมู่เนาะ การแห่งกระดูกทับเส้นสมองประสาท
ผู้ใดผู้ใด
ตามตามไปอยู่ศูนย์น้ำเฮาเฮ็ดงานเนาะ
เบี้ยรถตู้
หกสี่สี่หก ถั่วลิสง
ตัวเลยสองปลูกตัวไหนยังไง
ปลูกในแซมในป่ายาง
ใส่ในปลายาง
จ้ะป่ายางน้อย
ใช้เวลาเวลาปลูกนานไหมยังไง
สามเดือน
สามเดือน
จ้ะ
อ๋อตอนนี้ก็คือแก่ได้ที่แล้วบอก
แก่ได้ที่แล้ว
อันนี้ เก็บไปขาย ต้มขายยังไง
ขายเป็น เป็นโลนี่แหละไอ้เม็ด
โลเท่าไหร่
โลละสามห้าสามโลร้อย
โลสามห้าสามโลร้อย
จ้ะ รีบหนี
แต่
เดี๋ยวมันจะโดน หน่อยมันขนาดมาอยู่เลยแต่ข่อยเลี้ยงหลาน
แม่นแล้วมึงเอาอันตัวหลังน่ะ
ตอนอันนี้ก็อ๋อปลูกแซมป่ายาง
จ้า
ก็
แม่น
ดี
มึง
ดีกว่าปลูกยางอย่างเดียวใช่ไหม
จ้า
อย่างแล้ว
ปลูกข้าวโพดด้วยนน
อ๋อปลูกข้าวโพดด้วยปลูกนี่แซมแซมในป่ายางด้วย
จ้า
โอ้ยลูกมึงน่ะบอก
อ๋อปลูกประมาณกี่ไร่ครับนี่
เป็นสิบเลยมั้ง
อ๋อเป็นสิบไร่
สิบสองไรเลย
กูบ่ทรมานไกกู
สิบสองไร่อันนี้ก็ได้น่าจะได้สักกิโลนี่
โอ้ ยังไม่เสร็จเลย
เป็นตันเนาะ
ยังไม่เสร็จเลย
ส่งขายกันไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวเขามารับซื้อที่บ้าน
อ๋อมีคนมีคนมารับซื้อถึงบ้านเลย
จ้า
อ๋อก็ระหว่างเว้นพื้นที่ก็คือปลูกถั่วลิสงกับข้าวโพดแซม
แซมจ้า ฮะ
เริ่มปลูกมานานยัง กี่ครั้งแล้ว
เดือน
ปลูกมากี่รอบแล้วเนี่ย
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
ไปตอนบ่ายอยู่เหรอคะเนาะแม่นบ่
ก็ถือว่าได้ได้ราคาดีไหม
ตอนบ่ายอยู่บอกพี่ถอนบ่นี่
จ้าได้ดีอยู่
ไป
ดีกว่ากรีดรอรอยางโตอย่างเดียวระหว่างระหว่างรอยางโตก็คือใช้ตัวนี้เนาะ
จ้า